เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนั้นเนี่ยนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Sorcerer Ascent ครับผม วันนี้ครับผมจะมาทำการรีวิวพลัง Disaster Plant นะครับ หรือว่าเจ้าพลังของตัวบอสฮานามินั่นเองนะ หรือเรียกง่ายๆว่าต้นไม้นั่นแหละนะครับ เป็นอีกหนึ่งพลังนะครับที่ติด meta มากๆนะปัจจุบันนี้นะโหใครได้มาผมบอกเลยว่าโคตรดีนะผมเองยังไม่รีเลยนะครับ ใช้ยาวยัน end game นะก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวพลังนี้นะครับ เมื่ออยากรับชมแล้วนะครับ อย่าลืมจะกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go
強くなれる理由をした。僕を連れて進め。どうしたって消せない今も止まれない今も誰かもために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมีคนมาเป็นกระสอบทรายให้กับเรานะครับสวัสดีครับ น้องแฟนต้า
สวัสดีครับนั่น
มาจากคลิปที่แล้วเลยนะที่พาเราหาจดหมายกันนะครับ ก็ยืมตัวน้องอีกสัก EP หนึ่งนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับ น้องแฟนต้าจะมาเป็นกระสอบทรายให้เรานะครับ test ตัว damage skill นะครับ แล้วก็ test ความสามารถของตัว skill ว่าทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเลยต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ เจ้าตัวพลัง Disaster Plant เนี่ยหรือต้นไม้เนี่ยนะครับเป็นพลังที่ค่อนข้าง พิเศษระดับหนึ่ง เพราะว่าเจ้าพลังตัวนี้สามารถเล่นได้ทั้งหมด 2 สายนะครับ สายที่ 1 ก็คือสาย M1 สาย combo ซึ่งเหมาะกับต้นไม้ มากๆเลยแหละนะครับ กับสายที่ 2 ครับสายไสยเวท ก็เป็นอีกหนึ่งสายที่ผมลองเล่นแล้วก็ไม่แย่นะ ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ก็จะไม่ได้แรงหวือหวา แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวตรงนี้เปิด stat ให้ดูก่อนเลยแล้วกันก่อนจะไปเริ่มนะครับ ตัว stat ปัจจุบันนะครับ ผมจะอัพเป็น stat ที่ตัวเกมแนะนำเลย เพราะว่าจะเอาทุก skill ของตัวต้นไม้เลยนะครับ Strength ผมจะลงไว้ 50 นะ ให้ M1 ได้ด้วยนะครับ Curse Energy Amount อันนี้คือเกมบังคับเลยลงไว้ 70 นะครับ Curse Energy Output ลงไว้ 101 นะครับ เพราะว่าตั้งใจทำเป็นสายไสยเวทเนาะก็จะอยู่ประมาณ 101 ต่อมา Defense นะครับ จะอยู่ราวๆ 60 นะครับ อันนี้ก็ให้มีเลือดหน่อยนะ และ AGI ก็ไม่ต้องเลยนะครับผม ประมาณนี้สำหรับตัว stat มา เดี๋ยวเรามาดูกัน <coughs> skill ที่ 1 ครับ skill ปาบอลนะ ผมเรียกปาบอล skill นี้เนี่ยเป็น skill หัวใจหลักของตัวต้นไม้เลยนะครับ ใช้ในการทำ damage ใช้ในการทำ combo ใช้ในการจับคนจับมอนอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ เพราะ skill นี้ครับมีสูงถึง 2 ฮิตเลยนะครับ และเมื่อโดน 1 hit hit ที่ 2 ก็ stun เช่นกันนะ พูดง่ายๆครับ เป็น skill เอาไว้จับ เนี่ยอย่างนี้เลย แล้วจะติดมึนค่อนข้างนานเลยพอสมควรนะ ส่วนตัว damage ก็ 178 เป็น damage ที่ไม่ได้แย่เลยนะครับประมาณนี้ ต่อมา skill ที่ 2 ครับ จะเป็น skill กาง field ต้นไม้แรกๆเนี่ยคนได้ไปก็จะงงเอ้ย พี่ไอ้ skill นี้มันคืออะไรวะ เห็นแล้วมันก็งงนะครับ skill นี้นะครับมีหน้าที่เดียวก็คือเป็นการ stun แบบ AOE พูดง่ายๆครับ ถ้าเกิดมีเป้าหมายมากกว่า 1 เป้าหมายในระยะ ก็คือ stun หมดเลยนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่ง skill ที่เอาไว้จับทำ combo ได้ดี มากๆนะครับ รวมไปถึงเอาไปลง raid ลงดันเนี่ยก็ดี เพราะว่าใน raid ในดันมอนมันจะเยอะใช่ไหมเราก็แค่วิ่งล่อมันมาหลาย ๆ ตัวแล้วก็กด skill ที่2เนี่ย stun อ่ะใช้ดู นี่เลยแบบนี้อ่ะสมมุติว่ามีมอนวิ่งมาใช่ไหมเราก็ถอยถอยถอยอ่ะตามมาตามมาสมมุติว่าเป็นมอน แล้วคุณก็กด2ปึ้งเนี่ยแล้วคุณก็เข้าไป combo ได้เลยเนี่ยแล้วคุณก็ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วคุณก็ต่อได้เลยเห็นไหมเป็นอีกหนึ่ง skill นะครับที่ค่อนข้างน่าเล่นนะ ใช้ดักเรื่องของ PVP ก็ได้นะ แบบเขาจะเข้ามาถ้าคุณใช้เซียนๆแล้วอ่ะกะจังหวะพอดีเขาก็เสียจังหวะเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ผมยกให้น่าใช้เป็นอันดับที่ 2 เลยนะ อันดับ 1 ก็คือ skill แรก ต่อมาครับ skill ที่ 3 อันนี้ผมแอบขัดใจนิดนึงนะรู้สึกว่า skill มันค่อนข้างจะช้าไปหน่อยเนี่ย อันเนี้ยนะครับส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็นั่นแหละเป็น skill เอาไว้ทำ damage ทำ combo นะซึ่งส่วนตัวผมว่าเฉยๆนะครับ skill นี้ไม่ดี ถ้าเป็นไปได้อย่าอัพนะครับ ต่อมา skill ที่ 5 skill ต้นไม้พิษโอ้โหผมบอกเลยว่า นี่คือ skill ลับจริงๆอะไม่อยากจะบอกคือถ้าบอกปุ๊บเนี่ย คนเขาแก้ทางได้เลยอะบอกแล้วกันนะ เดี๋ยวแฟนต้าถ้าโดน skill นี้เมื่อไหร่นะแฟนต้าสแปมไสยเวททุก skill ที่ตัวเองมีเลยนะ กดรัวๆเลยนะ โอเคปะ
โอเคครับ
เอานะหนึ่งเอ้ยอย่าเพิ่งให้โดนก่อน โดนปุ๊บกดเลย อ่ะกดเลย ดูฮะ ดูฮะ
กดแล้วไม่ได้
<laughs> ใช่ครับ
คิวไม่ได้
มันคือ skill ฝังปรสิตครับผมก็คือมันเป็นขั้วตรงข้ามของคนที่เล่นไสยเวทแบบบ้าๆพูดง่ายๆครับ โดน skill นี้เมื่อไหร่ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามกด skill เลือดจะลดเรื่อยๆ และลดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ HP ด้วยครับ พูดง่ายๆ ยิ่งคุณเลือดเยอะ skill นี้ก็จะ damage แรง ถ้าคุณเลือดน้อย skill นี้ก็จะ damage เบา อย่างแฟนต้าที่เลือดน้อยเนี่ย มีเลือด 800 ก็โดนดอกละ 40 ซึ่งเอาจริงๆ แม่งก็ไม่น้อย แถมติด stun ด้วยนะ โกงมากนะครับสำหรับ skill นี้ เป็น skill meta PVP ใน rank เลยแหละ โดนไปในกรีดแน่นอน คนที่ไม่รู้จักนี่ก็นั่นแหละ แต่ผมถึงบอก <laughs> กูไม่อยากทำคลิปเลยทีนี้มึงก็รู้แล้วว่าเจอต้องสู้ยังไงนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับคลิปเนาะต่อมา skill ที่ 6 เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ผมค่อนข้างจะ love เวอร์เลยนะครับ เป็น skill ที่เอาไว้ทำ combo จับแล้วก็ติด iframe อมตะด้วย อันนี้ดีมากนะครับ นี่เลย นี่ ตัวเราจะเป็นอย่างนี้เลย จะมีสีขาวเนี่ย ถ้าเกิด skill ไหนใครกดแล้วขึ้นสีขาวแบบนี้นั่นคือติด iframe สามารถทำ combo ได้เช่นกันนะครับ และ skill สุดท้ายนะครับ เอ้ย แต่ไม่ท้ายสุดดิ เลข 7 ครับผม ตัวนี้เป็น skill ที่พิเศษที่สุดในเกมแล้วคือคนอื่นไม่มี นั่นก็คือการรี mana นั่นเอง ถามว่าพิเศษยังไง เกมนี้ จะไม่มีพลังไหนเลยนะครับ ที่มี skill heal mana ตัวเอง และ heal ได้แบบไม่จำกัดจนกว่าคุณจะกดยกเลิก เอาง่ายๆครับ ถ้า CE ผมหมด ผมกด skill นี้ค้างเอาไว้ จนเต็มก็ยังได้ แต่ทุกคนก็คงจะสงสัยว่า เอ้ยพี่ แล้วมันจะโกงยังไงวะ ผมมองภาพไม่ออก เกมนี้มีไสยเวทย้อนกลับ ที่จะเอาค่า CE หรือค่า mana เปลี่ยนเป็นเลือด คุณพอจะเดาได้แล้วใช่ไหมฮะ ว่ามันจะ OP ยังไง ไม่ว่าจะเป็นลง raid ลงดัน PVP อะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีเจ้า skill นี้คู่กับไสยเวทย้อนกลับ โป๊ะเชะฮะ กึ่งอมตะไม่ก็เพิ่มเลือดจนน่ารำคาญนะครับเป็นอีกหนึ่ง meta ที่น่าเล่นมากๆ แต่ส่วนตัวนะ นี่เลยนี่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 อันนี้แหละ อันนี้แหละไสยเวทย้อนกลับแต่หายากนะ ผมยังไม่ได้เหมือนกัน ค่อยว่ากันละกันนะครับ วิธีหา อ่ะต่อมาและ skill สุดท้ายและท้ายสุดนั่นก็คือท่าไม้ตายของเขานั่นเองนะครับ skill Z ที่ผมเอาไว้ปุ่มนี้นะ เป็นท่านี้เลย ปั้ง damage 230 นี่มาร์ยังไม่ตันสัก skill นะ damage ก็ค่อนข้างโอเคนะ ไม่น้อยไปแล้วก็ไม่เยอะไปนะครับ อยู่กลางๆนะครับ skill เขาจะไม่ค่อยแรง เพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมบอกครับ ถ้าเกิดเล่นเป็นสาย เขาเรียกอะไรสแปมต้นไม้ก็อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับสำหรับผมนะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมพอเล่นได้แต่ไม่เก่งเท่าสาย combo นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลอง combo ให้ดูสักชุดหนึ่งนะครับ เลือดน้องแฟนต้าไม่น่าพอ แต่ก็ไม่เป็นไร อาจจะได้ชุด
อัปเลือดแล้วอัพเลือดแล้ว
โอเค อาจจะได้อยู่อาจจะได้อยู่ มาเอาเลยนะ3 2 1 เริ่มนี่เลยวิธี combo ครับ วิธี combo เริ่มมาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ อย่างผมจะใช้เป็นสไลด์เข้าไปเปิดอย่างนี้ ปึ๊บปึ้งปานี่ลงพื้น ตีตีตีกลาง field ตีตีตี3ตีตีตีเลข6ตีตีตี Z คุณสามารถทำแบบนี้ได้เลย ไอ้เลข6เนี่ยที่ดูเหมือนจะช้าๆเนี่ย ผมบอกให้นะ ใช้จริงหลุดไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดโดนตีอยู่แล้วกดใช้ตามจะไม่มีจังหวะให้หลุดครับ iframe จะล็อกทันที เดี๋ยวพี่จะตีแฟนต้า3จังหวะนะแฟนต้าพอครบจังหวะที่3กด dash กดอะไรก็ได้เลยนะเอานะครับ1 2 3ตีตีตี6นี่ เห็นไหมไม่หลุดนะ ถึงจะเห็นมันดูช้าๆโง่ไม่หลุดแถมอมตะโคตรดีนะครับอ่ะและนี่ครับคือทั้งหมดแล้วของ Disaster Plants นะครับ ไม่มีshowcase PVP นะครับ ไม่อยากเสียเวลาเนาะก็มารีวิว skill ส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำแล้วกันอ่ะนิดนึงก่อนจากกัน แนะนำสำหรับใครที่ได้มาแล้วไม่รู้จะเล่นอะไรยังไงดีนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะ ผมแนะนำนะครับให้เล่น Disaster Plant เป็นสาย M1 นะครับ โดยที่อัพแค่ท่า Wood Spike มากับ Follower Field นะครับสองท่านี้คือจำเป็นต้องมีสำหรับคนเล่นสาย combo นะครับ เอามาจับเอามาตันเอามาทำจังหวะ ไม่ต้องพูดเยอะน่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับ ส่วนใครอยากจะได้เพิ่มอีกสัก skill ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆอะนะมีให้เลือก 2 อันละกันนะครับ ตัวแรกจะเป็นเจ้าตัวท่าจับตัวนี้เลย Loose Pipe หรือว่าไอ้ท่าไอ้เลข 6 ที่ผมใช้ กับอันนี้ Hill Loose นะครับตัวแต่ถ้าได้ผมแนะนำนะ Hill Loose ใช้ง่ายกว่านะครับสแปมได้ด้วย damage ดีด้วยนะครับก็ลองไปตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับ โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมจะกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องนักกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย